อยากเบิกค่าน้ำมันบริษัทแบบถูกวิธี บัญชีไม่ปวดหัวใช้เป็นรายจ่ายทางภาษีได้ชัวร์ลองทำตามวิธีในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ภาษี ONLINE ตอบคำถามพร้อมแชร์เทคนิคจัดการภาษี เจอกันแบบนี้ Exclusive ทาง ไลน์ at TAXBugnoms ทุกวันอาทิตย์สองทุ่มตรงครับผมสำหรับตอนที่ สิบเอ็ด แบบนี้นะครับเราจะมาคุยในเรื่องของการเบิกค่าน้ำมันกันบ้างครับบอกตรงฮะค่าน้ำมันเนี่ยเป็นรายจ่ายที่สำคัญของธุรกิจมากเลยครับโดยเฉพาะธุรกิจที่เป็นบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลเนาะ เอส เอ็ม อี ทั้งหลายเนี่ยถ้ามันเป็นรายจ่ายในการคำนวณภาษีไม่ได้เนี่ยอันนี้บอกเลยฮะเจ้าของบริษัทปวดหัวแน่นอนคลิปนี้เลยจะมาสรุปวิธีการจัดการเอกสารและหลักการที่ถูกต้องในการใช้ค่าน้ำมันเป็นรายจ่ายธุรกิจกันครับถ้าพร้อมแล้วฝากกดติดตาม TAXBugnoms เพิ่มพี่หนอมเป็นเพื่อนใน ไลน์ แล้วไปฟังกันต่อเลยครับอันดับแรกครับมาสนใจประเด็นสำคัญกันก่อนครับก่อนจะไปเบิกค่าน้ำมันเนี่ยเคลียร์ให้ชัดครับว่ารถที่เราใช้เนี่ยมันเป็นรถแบบไหนรถของใครกันแน่ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองกลุ่มครับกลุ่มแรกเนี่ยมันจะเป็นกลุ่มของรถของกิจการก็คือธุรกิจเรามีรถเลยฮะแบบแรกคือซื้อมาอันเนี้ยเราจะรู้เลยว่ามันเป็นสินทรัพย์ของธุรกิจแล้วก็มันจะมีเรื่องของรายจ่ายที่เกิดขึ้นเนาะค่าน้ำมันค่าซ่อมแซมอะไรต่างๆพวกนี้ครับก็พูดง่ายๆคือรับมาเป็นสินทรัพย์แล้วต้องดูแลจัดการให้ดีซะหน่อยอีกแบบนึงครับเป็นรถเหมือนกันของธุรกิจครับอันนี้เอามาใช้เลยนะแต่ไม่ได้ซื้อไปเช่าแทนเช่าก็ต้องจ่ายอะไรครับจ่ายค่าเช่าถูกไหมฮะพอจ่ายค่าเช่าเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์อยู่ส่วนหนึ่งคือไปเช่าจากใครถ้าเช่าจากกรรมการบริษัทหรือว่าเจ้าของเนี่ยอันเนี้ยอย่าลืมไปดูเรื่องของโครงสร้างการจัดการการเงินเพราะว่าจะช่วยเรื่องของการดึงเงินจากบริษัทได้ด้วยนะอันนี้สำคัญมากๆนะครับใครที่ยังไม่รู้วิธีการดึงเงินหรือจัดการเงินธุรกิจเนี่ยไปดูคลิปย้อนหลังของพี่หนอมได้เลยครับแล้วนอกจากค่าเช่าที่เราจ่ายไปครับมีอะไรอีกก็แน่นอนนะครับค่าซ่อมค่าน้ำมันหรือค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็ต้องรับผิดชอบด้วยครับแบบนี้จะชัดเจนเนาะเป็นรถของเรามาดูอีกแบบนึงครับไม่ใช่รถของเราแต่เขามาทำไมล่ะเมื่อไม่ใช่รถของเราครับก็แปลว่ามันเป็นรถของคนอื่นครับรถของคนอื่นเนี่ยแปลว่าเรายืมเป็นครั้งคราวครับยืมแบบไหนได้บ้างนะครับยืมแบบว่าเอาของคนในธุรกิจเนี่ยมาใช้แล้วก็ให้เขาเบิกค่าน้ำมันจากเราเช่นมีพนักงานพนักงานมีรถอยู่ขับไปทำธุระแทนธุรกิจเซลล์ขับไปพบลูกค้าแบบนี้เอาค่าใช้จ่ายมาเบิกกับบริษัทได้หรือแบบนึงครับจ่ายไปเป็นลักษณะของค่าเดินทางเลยครับรถคนอื่นแน่ๆฮะไปจ้างแท็กซี่นะฮะรถตู้มอไซค์รถไฟฟ้าคือไปจ่ายพวกรายจ่ายในการเดินทางต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่เรียกค่าน้ำมันเนาะเขาจะเรียกว่าค่าเดินทางแทนซึ่งค่าน้ำมันที่ลูกจ้างหรือพนักงานมาเบิกกับค่าเดินทางพวกนี้เนี่ยมันก็สามารถเป็นรายจ่ายของธุรกิจได้เช่นเดียวกันครับแล้วก็หลักการเอาจริงไม่ต่างกันมากเลยแต่เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันต่อดูครับสิ่งสำคัญในการเบิกนะครับเรื่องของรายจ่ายทางภาษีเนี่ยกฎหมายหรือว่าแนวทางของกรมสรรพากรเนี่ยกำหนดไว้แบบนี้ครับคือค่าน้ำมันหรือค่าเดินทางที่จ่ายไปเนี่ยจะต้องเกี่ยวข้องนะกับธุรกิจหรือพูดง่ายคือใช้เพื่อการประกอบธุรกิจคนที่มาเบิกเนี่ยเพื่อประโยชน์ของธุรกิจครับไม่มีสิทธิ์เอารายจ่ายส่วนตัวมาเบิกเนาะยกตัวอย่างง่ายๆเซลล์ไปพบลูกค้าแบบนี้สามารถทำได้เนาะพนักงานขายไปพบลูกค้าขับรถไปใช้น้ำมันแบบนี้โอเคเกี่ยวกับธุรกิจแต่ถ้าเกิดเซลล์ไปรับลูกฮะพอดีช่วงนี้แบบต้องรีบไปรับลูกมากๆเลยแล้วจะเอาค่าน้ำมันมาเบิกอันนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นรายจ่ายส่วนตัวครับนั้นสิ่งสำคัญมันต้องเป็นเรื่องของธุรกิจหลายคนถามต่อเฮ้ยของธุรกิจจะรู้ได้ไง ถ้าบอกว่าไปรับลูกเมื่อกี้บอกไปพบลูกค้าใครจะไปรู้ เอาจริงสิ่งที่กฎหมายพยายามจะตรวจสอบหรือว่ากำหนดไว้ครับก็คือการพิสูจน์ได้ครับเราจะมาอ้างว่าเกี่ยวข้องแบบนี้ไม่ได้ครับถ้าเราไม่มีหลักฐานในการพิสูจน์การจ่ายไปว่ามันเกี่ยวข้องจริงๆครับทีนี้มันจะเป็นยังไงแบบไหนเนี่ยเรามาดูกันต่อครับฝั่งของค่าน้ำมันครับดูเลยฮะมันต้องมีความชัดเจนประมาณนี้เลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระเบียบที่กำหนดไว้ครับเบิกค่าน้ำมันมีใครเบิกได้บ้างเบิกได้แบบไหนต้องมีคนอนุมัติเนาะจะเดินทางต้องมีคนอนุญาตครับต้องมีการทำรายละเอียดเป็นทะเบียนกำหนดไว้เลยเดินทางจากไหนไปไหนกี่กิโลวันไหนเวลาเท่าไหร่อันนี้ต้องระบุให้ชัดรายละเอียดรถยนต์ครับต้องระบุให้ชัดครับรถกิจการหรือเปล่าหรือว่ารถที่เป็นเจ้าของคนอื่นที่เรายืมมาใช้ระบุเข้าไปให้ชัดเจนระบุชัดเจนไม่ว่าทะเบียนรถต้องมาด้วยครับระบุทะเบียนไปด้วยว่าทะเบียนรถคันไหนนอกจากรายละเอียดทั้งหมดที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยยังต้องมีใบเสร็จหรือว่าใบกำกับภาษีที่มีการระบุไว้ชัดว่าเจ้าของรถยนต์เป็นใครแล้วก็หมายเลขทะเบียนรถยนต์เนี่ยเป็นแบบไหนซึ่งตรงนี้เนี่ยบอกไว้เลยว่ากรมสรรพากรเนี่ยเขาไม่ได้ให้แนวทางว่าต้องละเอียดแค่ไหนหรือเป็นยังไงนะครับแต่เอาจริงที่ใส่มาก็โคตรละเอียดแล้วนะเขาให้เรามากำหนดเองต่อครับนั้นสิ่งที่ธุรกิจต้องทำคืออะไรเซตนโยบายกำหนดรายละเอียดตรงนี้ให้ชัดเจนยิ่งละเอียดเท่าไหร่ยิ่งดูน่าเชื่อถือยิ่งแปลว่าเราพิสูจน์ได้และยิ่งพิสูจน์ได้เกี่ยวข้องกับธุรกิจก็เป็นรายจ่ายได้ไม่มีปัญหาครับทีนี้มาฝั่งของค่าเดินทางกันบ้างค่าเดินทางเนี่ยมันก็จะตัดส่วนที่เป็นรายละเอียดของรถยนต์ไปครับเพราะว่าเวลาเราไปจ่ายค่าเดินทางเนี่ยเราจ่ายกับคนอื่นแล้วดังนั้นสิ่งที่เป็นจะเน้นเนี่ยมันจะไปเน้นเรื่องของเอกสารการจ่ายเงินแล้วก็ผู้รับเงินครับว่ามีการพิสูจน์ได้ไหมว่าผู้รับเงินคือใครอ้าวจ่ายแท็กซี่มีการเบิกจ่ายยังไงมีรายละเอียดแบบไหนระบุไว้ชัดหรือว่าถ้าเกิดมีการจ้างเป็นประจำมีรายละเอียดแบบพวกสำเนาบัตรประชาชนหรือว่าใบเบิกเงินอะไรต่างๆพวกนี้ทำไว้เรียบร้อยหรือเปล่าซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องกำหนดเป็นนโยบายที่ชัดเจนเช่นเดียวกันครับเพื่อให้มันมีระบบแล้วก็ระเบียบเพราะว่าเราต้องการพิสูจน์ความมีตัวตนหรือว่าข้อเท็จจริงของรายจ่ายตัวนี้นั่นเองครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทำเป็นเอกสารการเบิกต่างๆเพิ่มเติมได้ยิ่งดีนะครับกำหนดวันการเบิกต่างๆให้แน่ชัดเพื่อให้คนที่อยู่ในระบบปฏิบัติตามอันนี้บัญชีควรมาช่วยกำหนดด้วยครับว่าแบบต้องเบิกภายในวันนี้ต้องเบิกภายในกี่วันอะไรแบบนี้มันจะทำให้ระบบระเบียบการเบิกเนี่ยมีปัญหาน้อยลงครับเพราะไม่งั้นเนี่ยบางทีนานๆไปเข้าคนลืมเบิกก็มีปัญหาเกิดขึ้นได้ครับงั้นตรงนี้แนะนำเลยครับเซตให้เป็นระบบมากที่สุดจะดีมากๆเลยครับผมแต่ไงก็ตามนะครับมีสิ่งต้องระวังอยู่นิดนึงนะครับคือถ้าเป็นรถยนต์ของกิจการเนี่ยมันไม่ค่อยยากครับเราไปเติมน้ำมันเรามีทะเบียนรถชัดเจนเนี่ยเราก็เบิกใช้เนาะตามที่เราเติมไปจริงเลยเพราะรถคันนี้มันอยู่ในครอบครองของธุรกิจของเราอยู่แล้วดังนั้นค่าน้ำมันส่วนใหญ่เนี่ยมันก็น่าจะเป็นของธุรกิจและถ้ามีหลักฐานเมื่อกี้ที่พูดมาครบถ้วนเนี่ยใบเสร็จค่าน้ำมันใบกำกับภาษีค่าน้ำมันเนี่ยเอามาใช้ได้เต็มที่เลยครับแต่พอไม่ใช่รถของธุรกิจแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะมีการกำหนดอัตราการเบิกจ่ายครับว่าเฮ้ยถ้าเป็นรถแบบนี้ให้กิโลเมตรละกี่บาทสำหรับค่าน้ำมันเดินทางไปกี่กิโลล่ะจดเลขกิโลที่ชัดเจนแล้วก็มาคิดแล้วก็มาเบิกจากธุรกิจครับซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายที่หลายแนวทางนะก็จะบอกไม่เหมือนกันบางที่ก็บอกให้ใช้เรทตามราชการกำหนดเลยเนี่ยถ้าเป็นรถยนต์นะให้สี่บาทต่อกิโล ถ้าเป็นมอไซค์นะเอาไปเลยสองบาทต่อกิโลแต่ถ้าราคาน้ำมันมันหนักขนาดนี้เนี่ยเอาจริงๆน่าจะอยู่ไม่ไหวเหมือนกันเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในแนวทางของกรมสรรพากรที่มีการตอบมาเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะบอกว่าให้ใช้อัตราที่เหมาะสมและพิสูจน์ได้ว่าเป็นไปตามหน้าที่การงานนั้นๆซึ่งเอาจริงก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าความเหมาะสมตอนนั้นเนี่ยมันควรเป็นแบบไหนแล้วก็สะท้อนตามค่าน้ำมันที่เกิดขึ้นจริงในการเดินทางเนี่ยอันเนี้ยก็น่าจะพอไหวครับแต่มันเป็นประเด็นต้องระวังก็คือมันต้องละเอียดแล้วก็รอบคอบมากๆครับเพื่อไม่ให้มีปัญหากับสรรพากรเวลาถ้าโดนตรวจสอบดังนั้นพอทำตรงนี้ละเอียดรอบคอบมากๆนะครับการทำรายละเอียดเบิกจ่ายหรือเอกสารต่างๆเนี่ยต้องมีความเป๊ะมากๆซึ่งหลายคนเนี่ยเริ่มบอกว่าโอ้โหถ้าต้องเป๊ะแบบนี้เนี่ยเหนื่อยอะเอาแบบนี้ได้ไหมพี่หนอมขออนุญาตเลยใช้ไปจ้างคนอื่นเถอะไม่ใช่รถฉันละแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับคือถ้ามองว่าไม่ใช่รถกิจการแล้วจะมาให้พนักงานมาเบิกค่าน้ำมันแล้วมันดูวุ่นวายดูมีปัญหาแล้วก็เบิกไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ยการเลือกใช้ในรูปแบบค่าเดินทางแล้วก็ไปจ้างบุคคลที่สามพาเราไปเลยเนี่ยก็อาจจะสะดวกกว่าแล้วก็ปัญหาน้อยกว่าครับเพราะว่าถ้าบุคคลที่สามออกเอกสารให้ครบถ้วนเนี่ยและพิสูจน์ได้ว่ามันเป็นการเดินทางเพื่อธุรกิจแบบนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นรายจ่ายทางภาษีได้ง่ายกว่าครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูตามความเหมาะสมนั่นแหละครับว่ากิจการหรือว่าธุรกิจเราเนี่ยมันเป็นแบบไหนยังไงบ้างไม่งั้นเนี่ยจะบอกว่าเฮ้ยไปจ้างคนนอกตลอดเลยถ้ามันมีการเดินทางบ่อยจ้างคนนอกก็ยิ่งแพงแบบนี้ก็คงไม่ดีครับดังนั้นเลือกใช้ให้เหมาะสมแล้วกันครับว่าธุรกิจเราเป็นแบบไหนต้องมีการเดินทางยังไงเอาให้มันสอดคล้องกับธุรกิจเนี่ยดีที่สุดแล้วครับอีกประเด็นนึงนะครับที่ต้องฝากไว้เลยนั่นคือประเด็นของเรื่องของ แวต หรือว่าภาษีมูลค่าเพิ่มครับสำหรับธุรกิจที่มีการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเวลามีการจ่ายค่าน้ำมันรถนะครับแล้วต้องการใช้ภาษีซื้อตรงเนี้ยสำคัญมากๆคือต้องขอเอกสารคือใบกำกับภาษีเต็มรูปที่มีการระบุหมายเลขทะเบียนรถยนต์นะไว้ในใบกำกับภาษีด้วยอันนี้เน้นนะครับสำคัญมากๆเลยแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ต้องรู้ไว้ก็คือว่าในกรณีของรถยนต์ที่เป็นรถยนต์นั่งโดยสารไม่เกินสิบที่นั่งเนี่ยจะไม่สามารถใช้ภาษีซื้อได้ครับแต่ว่ายังสามารถเป็นรายจ่ายของธุรกิจได้อันนี้ก็ต้องมาดูดีๆว่ารถของเราที่เรามีเนี่ยมันเป็นรถยนต์นั่งหรือเปล่าแล้วเป็นแบบไหนเพราะอันนี้จะมีผลกับเรื่องของภาษีซื้อหรือว่าภาษีมูลค่าเพิ่มครับเจ้าของธุรกิจที่ฟังตรงนี้แล้วงงว่าภาษีซื้อคืออะไรใช้แบบไหนเนี่ยพี่หนอมแนะนำให้ดูคลิปเกี่ยวกับเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มเพิ่มเติมนะครับน่าจะทำให้เข้าใจเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นครับสุดท้ายมาถึงตรงนี้เนี่ยพี่หนอมแนะนำยังไงนะครับเอาจริงสิ่งที่อยากให้พิจารณาเลยก็คือว่ากิจการเนี่ยมีความจำเป็นต้องใช้รถหรือเปล่าถ้ามีความจำเป็นต้องใช้รถสม่ำเสมอเนี่ยอยากแนะนำจริงว่าให้พิจารณาเรื่องของการซื้อเองหรือว่าเช่าเลยดีกว่าถามว่าเหตุผลเพราะอะไรนะครับเพราะว่ามันสะดวกในการจัดการแล้วก็บริหารดูแลมากกว่าครับคือถ้าต้องมีการเบิกเนี่ยถามว่าทำได้ไหมทำได้นะครับแต่รายละเอียดมันต้องเป๊ะไม่งั้นมันจะมีปัญหาทางภาษีได้พูดตรงนี้นึกได้ประเด็นหนึ่งที่มีหลายคนชอบถามนะครับนั่นคือเรื่องของการเช่ารถว่าแบบเอ้ยไม่เช่าได้ไหมให้กรรมการเนี่ยเอามาให้ใช้ฟรีเลยแบบนี้ก็น่าจะประหยัดกว่าแล้วก็ดูดีกว่าหรือเปล่าในมุมนี้นะครับพี่หนอมคิดว่าสิ่งสำคัญเนี่ยมันคือเรื่องของการวางโครงสร้างครับถ้าเกิดให้ใช้โดยไม่คิดค่าเช่าเนี่ยในเรื่องของโครงสร้างเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยชัดเจนแล้วก็อัตราหรือหลักเกณฑ์ต่างๆเนี่ยมันจะดูง่ายไปถ้าเป็นไปได้เนี่ยวางแผนในรูปแบบของการเช่าเลยครับแต่ควรจะคิดแล้วก็วางระบบตรงนี้ให้ดีเพื่อให้ตัวของกรรมการ หรือคนที่ให้เช่าเนี่ยมีรายได้ส่วนนี้ด้วย มันน่าจะชัดเจนแล้วก็เป็นระบบมากกว่า แต่ถ้าเกิดธุรกิจครับมองว่าไม่จำเป็นต้องซื้อรถหรอก แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้รถแบบจริงจัง มีอะไรเนี่ยใช้เป็นรายครั้งได้เนี่ยไปใช้ในลักษณะของค่าเดินทางอาจจะเหมาะสมมากกว่า และจริงๆนะครับเน้นเลยอาจจะดีกว่าการให้ใช้รถของพนักงาน แล้วมาเบิกค่าน้ำมันด้วยซ้ำเพราะว่าถ้าเราต้องใช้แบบนั้นเนี่ยการกำหนดระเบียบหลักเกณฑ์ต่างๆเนี่ยมันวุ่นวายแล้วก็ค่อนข้างยากในการทำงานจริงครับอันนี้เจอมาหลายครั้งเลย ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดเล็กที่แบบยังไม่มีระบบมากเนี่ยการทำอะไรพวกนี้แบบละเอียดเนี่ยค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็กินเวลากับต้นทุนมาก ถ้าเป็นไปได้ไม่จำเป็นต้องใช้รถเนี่ยไปมองในมุมของการจ่ายเป็นค่าเดินทางไปเลยดีกว่า ก็อาจจะสะดวกแล้วก็ประหยัดเวลามากกว่าครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับที่อยากเน้นไว้ก็คือเรื่องของการตรวจสอบรายจ่ายครับเวลาจ่ายค่าใช้จ่ายส่วนนี้ไปเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าอุ้ยจ่ายไปเป็นรายจ่ายธุรกิจได้เอาแค่นั้นพอเอาจริงไม่ใช่นะครับสิ่งที่ต้องดูเพิ่มเติมนอกเหนือจากภาษีก็คือว่าเมื่อจ่ายไปแล้วเนี่ยรายจ่ายที่ว่าพวกนี้เนี่ยมันส่งผลกับรายได้หรือเปล่า มันเป็นรายจ่ายที่มีจำนวนมากเกินไป และมันไม่สอดคล้องกับรายได้หรือเปล่านะ แบบนี้มันเป็นปัญหาในภายหลังการสรรพากรได้ และเมื่อมีรายจ่ายมากครับกำไรมันก็น้อยลงครับสิ่งสำคัญของธุรกิจแต่จ่ายแล้วเนี่ยควรจะมีกำไรแล้วก็เป็นประโยชน์กับธุรกิจทั้งหมดนั่นเองครับและทั้งหมดนี้ครับก็คือรายการภาษี ONLINE ครับตอบคำถามและแชร์เทคนิคจากการภาษีเจอกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลา สองทุ่มที่ ไลน์ แอท TAXBugnoms หรือว่า ไลน์ Boom ของพี่หนอมครับฝากเพิ่มพี่หนอมเป็นเพื่อนแล้วก็ฝากกดติดตามใน ไลน์ Boom ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับวันนี้พี่หนอมลาไปก่อนสวัสดีครับ